สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love
I love
I love Japanese.
Japanese
Japanese พบกันอีกครั้งแล้วนะคะนี่วันนี้ก็อยู่กับหนุ่มๆอีกแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
มีทั้งแบบว่า informal และ formal นะคะ คุณทากะทำไมเป็น salary man ทุกวันเลยนะคะ
เอ๊ะ
เป็น salary man ทุกวันเลย คือมาทุกครั้งคุณทากะมาแบบ
ผมเป็นคนจนนะครับก็มีแต่เสื้อแบบนี้นะครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อนะคะ คือมาทุกครั้งจะสังเกตนะคะ ช่วงหลังๆคุณทากะนี่มาสูทบ้าง ทีเชิ้ตบ้างเนคไทบ้างนะคะ อย่างว่า businessman เนาะ
อืม
เออ
ใช่ไหมไม่เหมือนพวกเราเนาะ
อ๋อแต่ก็ผมก็ทำงานแล้วนะครับ
เออค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำว่า แทง
แทง
แทน
ใจด
ใจด
ใจดำ
ำนะคะความหมายก็เหมือนภาษาไทยเลยแทงใจดำขอสำเนียงช้าๆชัดๆรอบหนึ่งได้ไหมคะคุณทากะ
ำได้ครับ
ค่ะ
ズボシズボシนะครับ
ค่ะมาแยกดูคำศัพท์คันจิทีละตัวดีกว่าซึแปลว่าอะไรคะ
図แปลว่าแผนที่ครับ
และโบชิ
แปลว่า
星ดาวนะครับ
มาจากคำว่าโฮชิใช่ไหม
อืม星นะครับดาว
แต่ว่าเวลามาต่อกับอีกคำหนึ่งมันจะเปลี่ยนจากคำว่าโฮชิเป็นโบชิใช่
อืม
ครับ
ไหมคะ
ใช่
ก็เลยแปลว่าจูโบชินะคะงั้นเรามายกตัวอย่างสถานการณ์เลยดีกว่าเนาะเพื่อความเข้าใจง่ายขึ้นเนาะ
ครับ
งั้นลองดีกว่าอะไรดีนะโอเค
タカさん
ครับ
今日遅れてきましたよね。
そうですね。
そうですね。
どこ行ってきたんですか？
ちょっと用事が
ちょっと用事？女の人と会ってたんじゃないですか？
まさか。お、
時
図星だね。อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือเมื่อกี้นะคะ คือมาซาฮิโร่ถามว่าคุณทากะแบบไปไหนมาทำไมมาช้าใช่ไหมก็แล้วคุณทากะก็บอกว่า
มีธุระ
มีธุระนิดนึงอะไรเงี้ยมาแล้วก็บอกว่าจริงๆเราไปเจอผู้หญิงมาใช่ไหมคุณทากะก็อุ๊หมายบอกแทงใจดำใช่ไหมล่ะอะไรอย่างนี้นะคะ
図星ครับ
หรือเราจะใช้กรณีอื่นก็ได้เนาะ
กรณี
เช่นคือเหมือนว่าจูโบชิก็คือเหมือนประมาณว่ามีอะไรอยู่ในใจแล้วเราแบบเหมือนไปจี้ใจดำเขาเช่นตอนนี้มาซาฮิโร่อาจจะหัวล้านอยู่
พอละ
หัวล้านอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็แบบคือมาซาฮิโร่ก็จะใส่หมวกตลอดเวลาแล้วคุณทากะก็บอกว่ามาซาฮิโร่ถอดหมวกดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อาจจะเผลอพูดไม่ได้ตั้งใจแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคุณทากะอย่าไปให้เขาถอดหมวกสิมาซาฮิโร่หัวล้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือมาซาฮิโร่ก็จะแบบจูโบชิ
อืม
図星だ。
อุตส่าห์แบบคินิสเตตาโนนิคือเหมือน
うん。
อืมอืม
อุตส่าห์แบบติดอยู่ที่ใจว่าพูดแรงใจดำเราโดยไม่ตั้งใจก็ได้นะคะ
สำคัญว่าเขาก็ไม่บอกอะไรแปลว่าคนอื่นนะครับรู้ถูกบอกถูก
ใช่เหมือนไทยถูกนะครับ
คือบอกโดยคนอื่นหรือทายถูกก็ได้นะคะเป็นสิ่งที่แบบไม่อยากให้คนอื่นรู้เลยแต่เขาด้านบอกถูกแทงใจดำนะคะ
ครับ
ค่ะแทงใจดำ
ครับ
วันนี้เราก็เรียนไปแล้วคำว่า
ズボシนะครับ
ค่ะจูโบชิ
図星ครับ
นะคะ ก็หมดเวลาของเราแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ก็อย่าลืม subscribe ที่ช่อง I
I love
I love
love Japanese
Japanese
Japanese.
ของเรานะคะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยสวัสดีครับ